แน่จริงก็ตามมาให้ทันสิฮ่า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 
อ่า ไปตรงนู้นนะ ไปวิ่งไล่จับกันโอ้
วิ่งช้าจังเลยฉันไปก่อนแล้วนะ
ยโอ้ ยอ่าช่วยด้วยช่วยด้วยไปแล้วไปแล้วไอ้รอรอรอ
ฮ่า การที่ได้วิ่งเล่นแบบนั้นมันจะรู้สึกยังไงกันนะ ทำไมเราถึง ไม่เคยได้ลองอะไรแบบนั้นเลย อยากรู้จังเลยแฮะ ว่าการที่ได้หัวเราะ แล้ววิ่งเล่นไปกับเพื่อนๆจะรู้สึกยังไง เราที่เอาแต่อ่านหนังสืออยู่วันๆ จะมีความสุขแบบนั้นได้หรือเปล่า
ลูกทำอะไรน่ะ
อ๋อ ท่านพ่อ
เอาแต่เหม่ออยู่ได้ ถ้าสอบครั้งนี้ไม่ได้ที่หนึ่งอีกแล้วก็ รู้ใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้น อย่ามัวแต่มองเด็กพวกนั้นสิ ลูกอยู่คนละระดับกับพวกเขา ทำงานนี้ให้เสร็จถึงจะได้กินข้าว Do you understand?
Yes, father, I do understand. <laughs> ทำไม ทำไมพ่อต้องใจร้ายกับเราแบบนี้ด้วย ที่เราทำมันผิดมากนักหรอ เราพยายามเต็มที่แล้วแท้ๆ <laughs> อนาทาเชียได้เกิดมาในครอบครัวมหาเศรษฐีในประเทศอังกฤษ เธอเกิดมามีทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความมั่งคั่ง ความสามารถและหน้าตา ทุกๆคนในคฤหาสน์รักและเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก แต่สิ่งเดียวที่เธอไม่ได้รับ คือความอบอุ่นจากพ่อแม่แท้ๆของเธอ การใช้ชีวิตประจำวันของเธอไม่เหมือนกับเด็กหญิงทั่วไปในวัยเดียวกัน เธอไม่เคยได้เข้าเรียนที่โรงเรียน ไม่เคยมีเพื่อน ไม่เคยได้วิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ พ่อกับแม่ที่วันๆเอาแต่ทำงานได้จัดหาคุณครูมาสอนส่วนตัวที่บ้าน เธอต้องอ่านหนังสืออยู่ในห้องของตัวเองทั้งวัน และพ่อแม่ของเธอไม่เคยให้อภัยกับคำว่าล้มเหลว เธอจะต้องเก่ง เธอจะต้องได้ที่หนึ่ง เธอห้ามทำผิดพลาดเด็ดขาด และนี่คือสิ่งที่เธอจะต้องปฏิบัติตามจนวันตาย
ถ้าสอบครั้งนี้ไม่ได้ที่หนึ่งอีกแล้วก็ รู้ใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้น ทำงานนี้ให้เสร็จถึงจะได้กินข้าว Do you understand?
เธอเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง พ่อของเขาพาเธอมาที่บ้าน แต่เธอไม่สามารถจำหน้าเขาคนนั้นได้แม้แต่นิดเดียว เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่สิ่งที่เธอรู้ก็คือ เขามีรอยยิ้มที่สวยงามที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา และเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอ สามารถยิ้มได้ เฮ้ย นี่ โอ๊ย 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 เจ็บ พ่อ ท่านพ่อคะ เพื่อน เพื่อนไปไหนแล้วอะ หนูยังไม่ได้บอกลาเขาเลย ทำไมพ่อไม่บอกหนูว่าเขาจะกลับ
หุบปาก เลิกเลวไหลสักที เพราะแบบนี้ไง สอบคราวนี้เลยไม่ได้ที่หนึ่ง ไปซะ
ฮะ พ่อใจร้ายที่สุดเลย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรหน้าบ้าน ไหนดูสิ หืม จดหมายของใคร WizardryAcademy โรงเรียนแห่งเวทมนต์ บ้าบอสิ้นดี ใครเอาอะไรแบบนี้มาส่งเล่นกัน เลวไหลที่สุด พวกไร้สติ เอาของแบบนี้มาแกล้งกันแบบนี้ได้ยังไง สงสัยต้องเพิ่ม Security สักหน่อยละ จดหมายขยะแบบนี้ เอาไปทิ้งซะดีกว่า ไร้สาระ น่าหงุดหงิดจริงๆ
ก็พ่อคะ มันคืออะไรเหรอคะคุณพ่อ
โอ้ย ลูกไม่จำเป็นต้องรู้ ไอ้บ้าที่ไหนมาแกล้งแบบนี้ก็ไม่รู้ สงสัยว่าต้องไปแจ้งตำรวจซะหน่อยแล้ว ส่วนลูก มีเวลามากหรือไง ออกมาเล่นแบบนี้ อ่านหนังสือร้อยเล่มของวันนี้เสร็จหรือยัง
อืมใจร้ายอะขออ่านนิดนึงคงไม่เสียหายหรอก โรงเรียนแห่งเวทมนต์ที่จะสอนให้คุณเป็นพ่อมดและแม่มดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ ขอเรียนเชิญอันนาทาเชีย เซนต์แคลร์เข้าร่วมศึกษา โอ้สุดยอดนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นไปไม่ได้นี่นา สิ่งที่ไม่มีรูปธรรมชัดเจนและไม่มีหลักฐานในการมีอยู่ เวทมนต์ก็เปรียบเทียบเหมือนกับแค่ภาพลวงตามายากล มันถูกสร้างขึ้นมาจากความปรารถนาและความหลงใหลของมนุษย์ ในโลกแห่งความเป็นจริง ถูกเล่ากันว่ามีผู้คนบางกลุ่มที่เชื่อในโลกเวทมนต์ถึงขนาดคิดว่าตัวเองสามารถควบคุมพลังเวทได้ ตกลงแล้วสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์มันมีอยู่จริงไหมนะ เรายังรู้เรื่องนี้น้อยไป เราคงต้องไปหาความรู้เพิ่มละเราไปบอกพ่อบ้านให้ไปหาหนังสือให้เราดีกว่า อันนาสั่งให้คนรับใช้ไปเอาหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์ทั้งหมดมาให้เธออ่าน แต่แล้วพ่อก็ดันมารู้ทีหลังว่าลูกของตนเองกำลังศึกษาเรื่องเวทมนต์อยู่โอ้มีคาถามากมาย มีพ่อมดแม่มด
อันนาทาเซีย ลูกคิดจะทำอะไร
เอ๊ะ
นี่ลูกเสียสติไปแล้วหรือไง
ท่าน ท่านพ่อ เออ
ถึงได้เชื่อเรื่องบ้าบอพวกนี้ แล้วเอาหนังสือเวทมนต์มาอ่าน
หนู หนูเปล่า
พ่อต้องสอนกี่ครั้งว่าอ่านหนังสือเรียน
ไม่
ลูกทำรายงานเสร็จแล้วหรือไงถึงได้มาอ่านของไร้สาระพวกนี้กันฮะ
หนู หนูขอโทษท่านพ่อ
ลูกคิดอะไรอยู่ลูกทำบ้าอะไร ตั้งสติซะบ้างสิ
โอ้ย เออท่าน ท่านพ่อ
ฮาจืบฮาจืบบ้านหลังนี้แหละก๊อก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 
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใคร มีธุระอะไรที่นี่หรือเปล่า
ผมเป็น staff จาก WizardryAcademy ผมมีเรื่องจะต้องแจ้งให้ทราบครับ
เฮ้ยมีปัญหาอะไรฮะ
พ่อกับแม่ทะเลาะกันใหญ่ตั้งแต่วันนั้น
มีปัญหาอะไรอยากต่อยเราต่อยเราฮะ
พ่อถึงขั้นตบตีแม่และนี่
มีปัญหาหรือไงฮะ
เป็นครั้งแรกที่อานาเห็นแม่ปกป้องเธอ
มีเรื่องอ่ะอยากมีเรื่องใช่ไหม ฉันจะปล่อยให้ลูกไปหรือไม่ไปก็เรื่องของฉัน
แม่ช่วยให้เธอได้ไปเรียนโรงเรียนเวทมนต์
ไปแกไม่เกี่ยวยุ่ง
อันนาวิ่งหนีออกจากบ้านมาทางน้ำตา
ยุ่ง เออเออต่อยเปล่ามาเออ
เธอไม่อยากคิดเลยว่าพ่อจะทำอะไรกับแม่ แต่เธอหันหลังกลับตอนนี้ไม่ได้อีกแล้ว เธอต้องการที่จะออกไปทำตามใจของตัวเอง ดั่งนกที่หลุดออกจากกรง ขอบคุณนะคะคุณแม่ หนูจะต้องเอาที่หนึ่งของ WizardryAcademy มาให้ได้